สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายก็จะมา สอนม้วนผมค่ะ ด้วยเจ้านี่ เออเลอซาชานะคะ ชื่อรุ่น Spiral นะคะ หน้าตาแบบนี้ <laughs> เป็นเหมือนแบบว่าดาบเจได <laughs> ยาวมากนะคะ ก็ประมาณอย่างนี้นะคะ ข้อเสียของเจ้าตัวนี้คือ เอ่อ มันไม่มีขาตั้ง เพราะมันไม่มีที่หนีบ มันเป็นแบบว่าแท่งๆ เป็น คล้ายๆอะไรที่วัดแหวนอย่างนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า เอ่อ เกลียวที่ได้จากเจ้าตัวนี้ ไม่รู้จะเป็นเกลียวหรือจะเป็นคลื่นนะ ก็ลองดูว่ามันจะได้ผมแบบไหนออกมานะคะ ไปทำผมกันเลยดีกว่า โอเค ก่อนอื่นนะคะ แต่ก็แบ่งผมเป็นสองฝั่งเนาะ แล้วก็มีเราต้องหวีผมนิดหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็เอากิ๊บหนีบเอาไว้นะคะ มันจะได้ไม่มาแบบไม่มาปนกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวทรายทำข้างนี้ก่อน ก็แบ่งผม ก็ไม่ได้แบ่งอะไรเป็นหลักเป็นการมากนะคะ <laughs> เหมือนปกติของทรายคือแบ่งตามมีตามเกิด แอบแอบกลัวเหมือนกันนะคะ ว่ามันแบบว่า <laughs> มันจะลวกมือหรือเปล่า แต่ว่าก็คือต้องใช้ความระมัดระวัง อยู่เหมือนกัน โอ้โห เกลียวสมสีมาก เนี่ยค่ะ เกี่ยวใกล้ๆ ดึงสุดๆ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหัว สองข้างเลยจะใช้เวลาไป ยี่สิบแปด นาทีนะคะ จะเป็นคนผมอย่างที่เห็นคือยาวมาก แล้วก็เป็นคนผมหนานะคะ ก็เลยแบ่งช่อเยอะหน่อย เยอะหน่อย จริงๆคือไม่ต้องแบ่งเยอะเท่าทรายก็ได้ แบ่งแบบ เหมือนข้างนี้ที่ทรายแบ่งแค่แบบ แค่เป็นเสี้ยวๆลงมานะคะ นั่นก็จะประหยัดเวลาขึ้นไปหน่อย ก็อันนี้คือยังไม่จบนะคะ มันจะดู Taylor Swift ไป <laughs> เดี๋ยวก็ทรายจะหวีสางออกนะคะ มันจะเริ่มเป็นผมทรงโบราณนึกออกปะคะ ของผู้หญิงแบบว่าผู้หญิงฝรั่งวินเทจอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น เวลาเนี่ยคิดว่าถ้าใช้หวีแปรงแปรงสางไปเรื่อยๆ แล้วพอมันเริ่มจะแบบ เริ่มจะคลายหน่อย มันจะต้องออกเป็นผมแบบฝรั่งดูดิ มันเห็นปะ มันเริ่มเป็นผมทรงวินเทจโบราณนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เกลียว อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ทรายลองเล่นเจ้าตัว เลอซาชา สไปรัล ตัวนี้นะคะ ก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย <laughs> มีโดนตรงนี้โดน โดนแบบว่า คือถ้าเราไม่ระวังอ่ะ บางทีเรามองไม่เห็นแล้วยิ่งทรายทำแบบ ต่อหน้ากล้องเงี้ย มันก็จะดูไม่ถนัดนะคะ มันก็ ก็เลยมีอุบัติเหตุเล็กน้อย ตรงนี้สองแผล แล้วก็ตรงนิ้วอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่าก็อยากจะเตือนว่าถ้าเพื่อนๆใช้ในครั้งแรกๆที่เรายังไม่ชินไม่ถนัดกับอุปกรณ์นะคะ ก็ระวังตัวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าจะลองเล่นดูแบบว่า ไม่แบ่งช่อผมเยอะ แล้วก็จะให้มันดู เป็นแบบ เหมือนเวลาพวกฝรั่งที่เขาแบบว่า คล้ายๆผมหยิกแบบหยิกธรรมชาติอะ แต่ว่ามันสวยดี ก็ เนี่ยค่ะได้ประมาณนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันค่ะในคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ